หวัดดีจ้าหวัดดีพี่น้องสุผู้สุคนยายบ่ทันได้ไปฝรั่งเศสจักสิได้ไปเก็บเห็ดบ่พี่น้อง ธุระยังบ่ทันแล้วเลย โดนอยู่ ประมาณ2 เดือน ก็ประมาณไว้ <laughs> นี่ผักขี้เหล็ก ยายเอาผักขี้เหล็กแดงออก มีอยู่สองตอเห็นบ่ตอหนึ่งผักขี้เหล็กขาวแบบบ้านๆเฮานี่ ยายเอาตอเอา เห็นบ่ ผักขี้เหล็กแบบนี้แหละเรากินของมักของชอบ เห็นบ่ ยายสิให้เพิ่นปลง เพิ่นกำลังปลงขึ้น อันนี้ผักขี้เหล็กตามบ้านเฮา อันนี้เพิ่นสิเป็นผักขี้เหล็กแดงเนาะอีกตอหนึ่งเห็นบ่ ยายสิมาเก็บผักปัง รดน้ำผักแล้วพี่น้องบ่รดก็เสียดายได้ปลูกแล้ว ยายตัดตออันบักดินกาบักเพกา บักเพกาเตี้ย ให้เพิ่นแตกขึ้นมาใหม่ ต้นบักพร้าวก็ว่าสิปลูกนี่ล่ะพี่น้อง หาเอาดินมาลง ร้อนหลาย บ่กล้าปลูกเลยเอาใส่ถุงไว้ บักฮุ่ง บักฮุ่งต้นนี้ เพิ่นสิเหลือจากขาไก่ไก่เพิ่นเขี่ย เพิ่นลืมต้นบักฮุ่งนี่บ่ <laughs> แตงโม อันนี้น้ำเต้าพี่น้องหลายอยู่หลายต้นอยู่ กินแล้วก็หว่านลงนี่ล่ะบักพริกบักฮุ่งกำลังขึ้น ยายก็หดไว้ยายเสียดายพี่น้อง ให้ฝนตกมาใส่บักแตงโมก็ขึ้น <laughs> พอได้หดเพิ่น ส้มโอทับทิมยายกำลังสั่งของ มาสะสมไว้พี่น้องถ้าฝนตกจั่งค่อยปลูก ยายสิปลูกสะตอสองต้น ทุเรียนสามต้น คิดไว้เดะนี่ สะตอสิเอาสี่ซะไปทุเรียนสาม ส้มโอทับทิมเนื้อแดงเนี่ย ยายสิเอาจัก ห้าต้น ฝรั่งทุกสายพันธุ์ใส่แดง ยายกำลัง สั่งของมาปลูกพี่น้อง สั่งของมาสะสมไว้ บักมี่สุริยาบักมี่เนื้อแดง ยายหัดห่อ <laughs> บักสีดาพี่น้องหลายปีแล้วล่ะ ยายไปตัดสูงเนาะบ่เป็นหยัง ยายเบิ่งเพิ่นนี่เพิ่นก็ตัดสาวนะตัดต่ำๆแต่ยายผัดบ่ทันได้เรียนรู้เนาะยายก็เลย ตัดสูงไปหน่อยนั่นเอาไว้สี่ห้าหน่วย พอได้เบิ่งได้แยง ต้นบักนาว อันนี้ก็บักหุ่งบักแนบ น้ำเต้านี่ล่ะพี่น้อง ยายหว่านเหน็บๆ เอาไว้ อันนี้แคโบราณ แคไทย เป็นพวงคือแคฝรั่ง แซ่บ นึ่งใส่ปลาหวานแซ่บแซ่บพี่น้องเนี่ย พวงเพิ่นสิคืออันแคฝรั่งนั่นนะ เป็นพุ่มเป็นพวงคือกัน แต่อันนี้แคไทย แคโบราณเฮานี่ล่ะ ฝนตกยังค่อยสิเอาออก ซำไว้หลายๆ พี่น้อง ตัดลำ ดอกพุด ดอกพุด อุ้ย ผักขาเนาะ ติดง่ายๆ พี่น้อง ชะอม โหระพา เพิ่นติดง่ายเด้ ดอกพุด งาม นี่ก็ผักขา ปลูกไว้รอต้นบักพร้าวสามต้น ซื้อมาสี่ต้นหนึ่งบ่เกิด ต้นหนึ่งตาย อันนี้บักฮุ่งฮอลแลนด์ นี่ ฮอลแลนด์สิเป็นใบจั่งซี้ เพราะว่ายายกินเพิ่นแล้ว เพิ่นเอามาหว่าน เพิ่นปลูก หมาก็มาหยำ ไก่ก็มาเขี่ย รอด <laughs> อันนี้ตายแล้วฟื้น ไอ้อิหยังก็ล่ะ แซ่บๆ เลย ยายได้ซิมอยู่ แซ่บ ลิ้นจี่พี่น้อง เนี่ย ลิ้นจี่ บ่แม่นเสียบอันนี้ดอก บ่แม่น เพิ่นเอิ้นอิหยัง บ่แม่นเสียบตอ มันสิเป็นตอนกิ่ง กิ่งตอนนี้ใหญ่ซื่อๆ มันสิยังได้กินให้ยายบ่ ถ้าเบิ่งตอนต่อไป ลิ้นจี่ นี่ผักบุ้ง เก็บไปแล้วรอบหนึ่ง พอได้กินเด้พี่น้อง ปลูกส่ำนี้ได้ผัดกินดีดี หมากละมุดแอปเปิ้ล ละมุดแอปเปิ้ลลูกใหญ่ๆ กลมๆ แหมพี่น้อง แตกยอดออกดีดี ข้างล่างก็แม่นผักบุ้ง อันนี้กำลังแตก กำลังทิ้งใบ ลิ้นจี่ก็เนี่ย ต้นนี้ ต้นที่สองกำลังแตก ใบมะกรูดต้นนี้แหม เบิ่ง แตกออกดีๆ พี่น้อง ใบมะกรูด ปลูกไว้อยู่ไว้กินเฮานี่ล่ะ นี่ก็ต้นบักน้ำเต้า อันนั้นก็น้ำเต้า น้ำเต้า บักม่วงกำลังโป่งยอดพี่น้อง บักม่วง เพิ่นกำลังโป่งยอด โป่งยอด โป่งยอด เพิ่นกำลังโป่งยอด เพิ่นคือเพิ่นสิตาย เพิ่นโป่งยอดอยู่ น้ำเต้าเด้ เดี๋ยวไปพี่น้อง นั่นน้ำเต้า หลายขุมอยู่ นี่ อันนี้ก็น้ำเต้ากำลังท้าวเครือใบเตย พาพี่น้องตะชมป่าเก่านี่ล่ะพี่น้อง นี่ งามแต่อยู่หม่องเดียวนี่ล่ะ <laughs> นี่ พวกเบิ่งงามหลาย โอ้ยเนาะ สิผัดผักบุ้งอยู่ งามหลาย พุ้นน่ะ เบิ่ง มาเก็บเทิงผักบุ้ง เทิงผักปัง ผักบุ้ง ผักบุ้ง อันนี้ฝรั่งแดงนี่พี่น้อง ฝรั่งแดง ถ้าเบิ่ง อันนี้ผักบุ้งขาว ผักบุ้งอยู่ในน้ำ แต่ยายเอามาปลูกโคก พอได้กินเด้พี่น้อง ได้กินย้อนอยู่ ได้กินได้ดีอยู่ นี่ ปลูก เป็นหมู่ใบเตย พอให้มันซุ่มๆ นะ ยายเฮ็ดวงกลมเอาไว้ โน่นผักปัง นั่นผักปัง สิพาไปเก็บผักปังยอดงามๆ เอาไปนึ่งพี่น้อง สิซื้อปลามานึ่งตำแจ่ว ยายสะออนผักบุ้งเพิ่นงามแหม เบิ่ง พุ้นน่ะ แตกท้าวเครือออกพุ้นน่ะ ยายสิมาเด็ดเอาอยู่ยอดเพิ่น อันนี้ก็แม่นผักบุ้งขาว เด็ดยอดตัดให้เพิ่นแตกออก ปลูกสองสามขุมก็ได้กินย้อนเด้ พุ้นน่ะ โอ้ยเนาะ เบิ่งสะออนบ่พี่น้อง สามสี่ยอดก็ว่าแล้ว แต่ว่ามื้อนั้นแหมเอาไปผัดครั้งแรกแหมพี่น้อง เค็มอยู่น้อยๆ <laughs> น้ำเต้ากำลังท้าวเครือออกพี่น้อง ฮ้อน อากาศฮ้อน ฮ้อนไปเบิดนั่นล่ะพี่น้อง อากาศฮ้อนหลาย ฮ้อนคักฮ้อนแน่ ยายก็สิเด็ดนี่ เอาเสีย เอามีดกรรไกรมาแล้วบ่ถนัด ห่วย มันคือเด็ดบ่เข้า สิเอาไปนึ่ง จะเอาไปนึ่ง โอ้ย